สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์ครับวันนี้ผมจะมาปรึกษา thesis เรื่องประชาธิปไตยทำให้คนฉลาดขึ้นของจอห์นสจวตมิลอะครับ
อ่ะแล้วตกลงคุณเห็นด้วยกับเขาหรือไม่เห็นด้วย
ผมไม่เห็นด้วยครับ
ไม่เห็นด้วยใช่ไหม
ครับ
แต่ก่อนจะวิจารณ์เขาได้เนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจเขาก่อน แล้วมิวเขาพูดว่ายังไงอะครับ
เขาเชื่อว่าประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอะครับ จะทำให้คนฉลาดขึ้นครับ จากการไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์ของตัวเองตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบผู้บริหารอะไรเงี้ย
แต่ผมก็เห็นด้วยกับมิวนะเพราะว่า เวลาเราใช้ประชาธิปไตยเนี่ยเราก็มีเสรีภาพให้ประชาชนเนี่ย สามารถที่จะ เสนอความคิดเห็นได้บางทีถ้าไม่พอใจรัฐบาลก็อาจจะออกมาประท้วงได้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วการที่ประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ย เราก็ถือว่าเขาก็ได้ผ่านความคิดเห็นอะไรของเขามาแล้วนะถึงแม้แรกๆมันจะไม่ดีเนี่ยแต่ต่อไป ผมเชื่อว่าขั้นตอนเนี้ย มันจะทำให้คนฉลาดขึ้นจริงนะอย่างที่มิวว่า
ครับ
แล้วคุณไม่เห็นด้วยตรงไหนอะ
ผมคิดว่าการประท้วงหรือว่าการตรวจสอบการเสนอ นโยบายรัฐบาลเนี่ยฮะเราไม่รู้ว่าประชาชนทุกคนที่มา เป็นผู้ที่เสนอจริงหรือเปล่าครับหรือว่าอาจจะมีบุคคลที่อาจจะพูดชักจูงคนเก่งหรือว่าพูดเก่งทำให้คน ที่ผมคิดว่าไม่มีการศึกษาพอครับอาจจะหลงเชื่อได้ครับ
แล้วบุคคลพวกนั้นนี่หมายถึงใครอะครับลองยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนิดนึง
อาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลหรือว่าผู้เสียผลประโยชน์นะครับจากการออกนโยบายต่างๆของรัฐบาล หรืออาจจะเป็นชาวบ้านก็ได้ครับแต่ อาจจะมีเขาอาจจะพูดชักจูงเก่งอะครับปลุกระดมเก่ง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าการศึกษา ที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยฮะ มันใช้อะไรวัดนะครับ
แต่ผมว่าบางทีมันอาจจะไม่เกี่ยวกับประชาธิปไตยมั้ง คือประชาธิปไตยมันน่าจะเป็นกระบวนการที่ทำให้คนฉลาดขึ้นอยู่แล้ว แต่ปัญหาที่คุณว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องอื่นมากกว่า เช่นการบังคับใช้กฎหมายหรือว่าการที่มีช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมากเกินไปอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ผมว่าคุณคงแย้งเขาไม่ได้หรอก หรือคุณคิดว่ายังไง
ผมว่ายังไม่เห็นด้วยกับมิวอยู่ดีอะ เพราะผมเห็นว่าปกครองแบบประชาธิปไตย คนส่วนมาก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนส่วนมากจริงๆแล้วเนี่ย เขารู้เรื่องประชาธิปไตยดีพอหรือเปล่า
แสดงว่าจุดยืนของคุณเนี่ยก็คือว่า ถึงจะปกครองระบอบประชาธิปไตย แต่ก็ไม่สามารถทำให้ประชาชนฉลาดขึ้นได้
ครับ
เป็นอย่างนั้นเหรอ
ผมว่าเป็นอย่างนั้นครับ
หรือมันเป็นเพราะว่าเรายังก้าวไม่ถึง อุดมคติบางอย่างของระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่า
อืม ผมว่า ปกครองระบอบไหนประชาชนก็ฉลาดขึ้นได้อะครับ
อ้าวถ้าปกครองระบอบไหนประชาชนก็ฉลาดขึ้นได้เนี่ยแสดงว่า ถ้าพูดอย่างนั้นแสดงว่ามันก็ไม่เกี่ยวสิเพราะว่า คือมันจะไม่เกี่ยวกับระบอบ ประชาธิปไตยที่ทำให้คนมีปัญหาไม่ใช่เหรอ
อืม มัน ผมว่า ผมไม่เห็นด้วยกับมิวอะครับ
ผมว่าคุณยังงงๆอยู่นะเรื่องพวกเนี้ยนะเรื่องประชาธิปไตยหรือว่าเรื่องกระบวนการที่ทำให้คนฉลาดขึ้นหรือไม่อะไรประมาณเนี้ย
อ่ะ
งั้นสงสัยคงต้องไปดูใหม่แล้วมั้งคือไปทบทวนใหม่อ่ะ เพราะผมคิดว่าคุณยังดูมาน้อยไปมั้งเรื่องพวกเนี้ย
ครับ
นะเรื่องประชาธิปไตยหรือว่าเรื่องระบอบการปกครอง หรือว่าเรื่องรัฐบาลเรื่องบังคับใช้กฎหมายอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าไปดูใหม่ดีกว่ามั้งแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันวันหลังดีไหม
ครับ ดีครับ
เนาะจะได้ชัดเจนกว่านี้เนาะ
ครับ
ครับครับงั้นเดี๋ยวเอาไว้วันหลังค่อยมาคุยกันอีกทีก็แล้วกัน
อ่ะ ขอบคุณครับ
ครับครับ
ม่ำ เป็นไรวะถ้าเครียด
กูสอบหัวข้อไม่ผ่านวะ
ทำไมวะ
ไม่รู้ดิกูนอนฝันร้ายด้วย
เรื่องอะไรอะ
ช่างมันเถอะ มันผ่านไปแล้ว
เฮ้ยกูอยากรู้เรื่องอะไร เออไม่เป็นไร อย่าเอาความฝันกับความจริงมาปะปนกันนะเว้ยฝันก็คือฝัน เรื่องจริงก็คือเรื่องจริง
เออ
เฮ้ย
ไปละ
เออโชคดีเอาไว้เจอกันนะ